สมาธิทั้ง9ระดับ สมาธิทั้ง9ระดับเนี่ย ในอริยมรรคมีองค์8จะตัดแค่4ระดับแรก คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานแค่นั้นเอง ส่วนอีก5ระดับเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายอริยบุคคลบางพวกก็เข้าไม่ได้เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนที่เมื่อได้ฌาน4แล้วเนี่ย พอที่จะประเมินออก แต่ถ้ายังเข้าไม่ได้ในระดับ4ขั้นแรกเนี่ยมันประเมินไม่ออกมันประเมินยาก แต่พระเจ้าก็อธิบายหลักการไว้ให้ เพราะฉะนั้นปฐมฌานคืออะไรเช่นโยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกไป แล้วจิตโยมไม่คิดอกุศล แค่นี้ปฐมฌานแล้ว แล้วแค่นี้ใช้ในการสิ้นอาสวะได้แล้ว ที่พระเจ้าตรัสว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตถฌานบ้างอากาสานัญจายนะวิญญาณัญจายนะอากินจัญญายนะเนวสัญญาและก็สัญญาเวทิตานิโรธ นั้นสมาธิทั้ง9ระดับเนี่ยใช้ในการสิ้นอาสวะได้ทั้งหมด ทุติยฌานก็คือวางวิตกวิจารได้วิตกวิจารคืออะไรก็คือความคิดกุศล โยมยกเรื่องนี้มายกอสุภะมาแล้วก็วิตกเรื่องอสุภะแล้วก็วิจารต่อไป วิตกเรื่องอาหารเป็นปฏิกูลแล้ววิจารต่อไปอย่างเนี้ย ระงับวิตกวิจารลงได้ก็เรียกว่าเธอได้ทุติยฌานและความสงบระดับที่สอง ขณะที่จิตรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกขณะนี้ก็จะ เกิดปิติเกิดความสุขขึ้นมาเพราะจิตเริ่มสงบสงบจากอารมณ์ต่างๆไปเรื่อยๆปิติจะเกิดสุขจะเกิด ถ้า